โอเคครับ สวัสดีครับวันนี้ มาดูยางรองแท่นเครื่องนะครับผมของ Ford Ranger ปี สองพันหก นะครับ ซึ่งของผมเนี่ยมันจะเป็น โฟร์ wheel นะ ถ้าเป็น โฟร์ wheel เนี่ยไอ้ยางนี่ยางรองแท่นเครื่องของเขานะครับผม อันนี้ผมสั่งมาจาก Lazada ราคาประมาณ สองพันแปดร้อย นะครับผมเขาจะตีตาแบบนี้มาให้ ตรงรุ่นนะครับ ยู อาร์ ซึ่งไอ้ผมจะแตกต่างและก็ราคาสูงกว่าปกติหน่อยเพราะว่านี่ไอ้ตัวเนี้ยเนี่ยมันแพงกว่าตัวเนี้ย ตัวนี้ก็พันกว่าแหละนะครับผม อันนี้เป็นยางรองแท่นเกียร์นะครับผมยางรองแท่นเกียร์ของ โฟร์ wheel ตัว โฟร์ wheel นะครับผมซึ่งถ้าตัว ถ้าตัวธรรมดามันจะไม่เป็นแบบนี้มันจะเป็น ลักษณะคล้ายๆแบบนี้แต่มันมีสองงอนนะครับผม ซึ่งตัวนี้ก็สั่งมาแล้วโอเคของมาถึงแล้วนะครับตรงสเปคครับผม ไปแล้ว